บทที่ 150 ครอบครัวใหญ่ หลังจากออกมาเย่เทียนก็หาโรงเตี้ยมอเล็กๆแห่งหนึ่งที่ไม่สะดุดตาจนเกินไปเข้าพัก เขาเปิดห้องพัก3ห้องทันทีแล้วให้ม่อหลงเข้าพักและคอยฟังข่าวสารต่างๆและให้เปลี่ยนรูปร่างไหเหมเพื่อหาข่าวรอเขาส่วนเฟิงเหยาชิงให้พักอีกห้องเช่นกันและรอวัน พากลับไปยกเลิกสัญญากับท่านเจ้าเมืองอีกทีภายในปราสาทเย่เทียนเดินเข้ามาในปราสาทตอนนี้ทั้งท่านพ่อท่านแม่แท้ๆกับท่านพ่อท่านแม่ที่เลี้ยงเขามากำลังน้างอคุยกันอยู่ทุกๆดูเกรงๆแม้ทั้งหมดจะน้างอคุยกันก็ตามเมื่อเย่เทียนเดินเข้ามาเขาก็ยิ้มแห้งๆแล้วกล่าวว่า คารวะทุกท่านขอรับเขาไม่รู้จะลำดับแอร์อย่างไรจึงเหมารวมไปก่อน เทียนเอ๋อามานังนี่สิเชียงชีกล่าวและทุกคนก็อยู่ครบยกเว้นปู่ชิงฟงและเด็กๆขอรับเย่เทียนเดินมานั่งกับเชียงชีแล้วกล่าวว่า ข้าไม่รู้จะลำดับเรื่องราวยังไงดีก็ขอให้ท่านปู่เป็นเล่าเองแล้วกันเย่เทียนโยนกลองมาให้ท่านปู่ทันที อ้าวฮวงหลงกล่าวแบบงงเป็นท่านนั้นแหละพี่ใหญ่เหมาะสมแล้วทุกๆคนกล่าวพร้อมกัน เฮ้องั้นก็ได้ในเมื่อไปเอ๋อแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันแล้วข้าก็จะเล่าเรื่องราวของเทียนเอ๋อ ให้ฟังคือเมื่อ19 ปีก่อนแล้วท่านปู่หวงหลงก็เล่าเรื่องราวต่างๆตามที่ท่านผู้นั้นเล่าให้ฟังแต่ปิดบังตัวตนของท่านผู้นั้นให้เป็นแค่คนคนหนึ่งเท่านั้นทุกๆคนก็เข้าใจยกเว้นครอบครัวใหม่ของเย่เทียนที่ สงสัยว่าเป็นใครแต่ไม่ถามเพราะไม่จำเป็นตอนนี้แล้วอีกอย่างพวกเขาก็ดูแลเลี้ยงดูเย่เทียนมา19 ปีทำให้พวกเขาเงียบกันและฟังที่หวงหลงเล่าจนจบ เมื่อเรื่องราวเป็นมาเช่นนี้ข้าก็ขอบคุณทุกท่านที่เลี้ยงดูและสั่งสอนให้เทียนเอ๋อเป็นคนดีได้เช่นนี้เย่เทียนอลุกขึ้นแล้วป้องหมัดข้อมหัวลงและกล่าว อย่าใส่ใจเลยท่านเชียวซูเฉินกล่าวขึ้นเอ๊ะท่านกรุณาอย่าเรียกข้าว่าท่านเลยขอรับข้าอายุน้อยขอเป็นน้องจะดีกล่าวขอรับ เย่เชียวกล่าวได้สิต่อไปนี้เจ้าก็เป็นน้องเชียนอน้องหญิงเชียวของพวกเราแล้วกันไปหูพูดขึ้นทันทีเหล่าแม่แม่ก็พยักหน้ารับเห็นด้วยจากนั้นการลำดับญาติก็เริ่มขึ้นทันทีโดย ฮวงหลงเป็นปู่ใหญ่และเป็นใหญ่สุดหลงกวงเย่เป็นปู่รองของเย่เทียนกับน้องหลงอี้เหยียนเป็นย่ารองของเย่เทียนกับน้องส่วนท่านพ่อท่านแม่ยังเหมือนเดิมแต่ลูกของเย่เทียนจะเรียกทั้งสามว่าท่านปู่ท่านย่าทวดต่อมาทุกคนก็สนิทกันอย่างรวดเร็ว พูดคุยกันสนุกสนานเหมือนคนที่รู้จักกันมานานสักพักก็มีเสียงเด็ก10 ขวบร้องและวิ่งมาหาพวกเขาทันที ท่านพ่อท่านแม่ท่านปู่ปู่ปู่ไปเฉินร้องเรียกมาแต่วิ่งเข้ากอดหงเยทุกๆคนมองยิ้มยิ้ม ว่าไงเฉินน้อยของย่าท่านย่าวันนี้ข้าแข็งแกร่งขึ้นมากเลยข้าจะปกป้องน้องและท่านย่าเองไปเฉินบอกด้วยรอยยิ้ม จะย่าเชื่อเฉินเอ๋อเก่งมากหงเยกล่าวลูบให้วอและหอมแก้มไปฟอไอดอนึ่ง ท่านย่าข้าก็จะปกป้องท่านพี่ด้วยเช่นกันชีเยกล่าวและกระโดดเข้ากอดเชียงชีเพราะหงเยกอดไปเฉินอยู่ จ้าจ้าเฉินเอ๋อเยเอ๋อของย่าเก่งทั้งคู่เลยเชียงชีกล่าวแล้วกอดนางน้อย ส่วนท่านพ่อท่านแม่ท่านปู่และท่านย่ามองสองตัวน้อยอย่างงงพวกเขารู้ว่าเย่เทียน มีภรรยาแล้วแต่ไม่มีใครบอกว่าเขามีลูกทำให้ทั้งหมดมองอย่างงง ท่านย่าเจ้าค่ะพวกเขาเป็นใครหรือเจ้าค่ะชีเยกล่าวเมื่อมองมายังคนทั้งห้าที่น้างออยู่ อ้อเยเอ๋อเฉินเอ๋อคารวะท่านย่าทวดท่านปู่ทวดและท่านปู่ท่านย่าสิเชียงชีกล่าวบอกเด็กน้อยทั้งสองคน เอ๋ทั้งสองคนกล่าวงงมองหน้ากันไปมาแต่ก็ไปเฉินชีเยคารวะท่านปู่ทวดท่านย่าทวดและท่านปู่ท่านย่าเจ้าค่ะขอรับจุดทั้งสองกล่าวพร้อมกันพร้อมกับป้องหมัดข้อมหัวพร้อมกันภาพนี้ดูแล้วช่างงดงามยิ่ง หลานย่าเชียงเชียวรีบพุ่งเข้ามาและมองหน้าเย่เทียนเพื่อถามเย่เทียนที่มองอยู่ก็พยักหน้าแล้วกล่าวว่า ขอรับท่านแม่ไปเฉินกับชีเยคือบุตรของข้ากับเชียวชูรันและชางหลิงขอรับโอ้สวรรค์ข้ามีเหลนแล้วหรือนี่มามาให้ย่าทวดกอดหน่อยคนดีย่าทวดหลงอี้เหยียนกล่าวดีใจด้วยรอยยิ้ม5ไม่ยมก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 เชียนอถ้าเจ้าห่วงตระกูลก็กลับไปนะส่วนข้าจะอยู่กับเหลนของข้า555มามาให้ปู่ทวดกอดหน่อยคนเก่งของปู่หลงกวงเยกางแขนออกให้เด็กๆเข้ามาพวกเขามองมาที่เย่เทียนเทียนก็พยักหน้าแล้วพวกเขาก็เข้าหาปู่ทวดกับย่าทวดทันทีพอได้กอดหลานตัวเองทั้งสองก็น้ำตาไหลออกมาทันทีด้วยความสูขอจอนอ อัญญประกาศคู่ท่านย่าทวดไม่สบายหรือเจ้าคะท่านร้องให้ทำไม ชีเยกล่าวด้วยความไร้เดียงสาทำเอาทุกคนกลั้นยิ้มกันเป็นแถวปะเปล่าจะย่าทวดดีใจที่ได้กอดหลานไงหลงอี้เหยียนกล่าวพร้อมลูบหัวนางเบาๆด้วยความรัก ท่านย่าทวดสบายใจได้เจ้าค่ะข้ากับท่านพี่จะให้กอดทุกวันเลยนางกอดอกพูดขึ้นด้วยความน่ารักทำเอาทุกคนยิ้มไปตามๆกัน ดีดีดีแล้วปู่ทวดละกอดได้ไหมเจ้าหญิงตัวน้อยของปู่ทวดหลงกวงเย่กล่าวถามยิ้มยิ้ม แน่นอนเจ้าค่ะท่านปู่ทวดก็กอดได้เจ้าค่ะชีเยกล่าวแล้วเข้าสู่อ้อมกอดปู่ทวดทันที5555เด็กดีเด็กดีเด็กดีของปู่ทวดหลงกวงเยกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้ม555แม้ข้าจะถูกผนึกพลังแว้ข้าก็ขออยู่กับพวกเขาจนตายก็พอใจแล้ว5555หลงกวงเย่กล่าวแล้วหัวเราะอย่างมีความสูขอ ของกระจอกงอกง่อยแค่นี้เขาเรียกผนึกพลังหรือบทที่151ปลดปล่อยหลายคนในนั้นต่างมองมาที่ท่านปู่หวงหลงคนเดียวคำพูดที่กล่าวออกมาทำให้ทุกคนหันหน้ามาแม้ทุกใบหน้าจะมีความสูขอกับภาพทวดและหลานกำลังหยอกล้อกัน ก็ตามแต่ที่ทุกคนหันมาเพราะคำพูดที่ดูเรียบง่ายของเขา ท่านพี่หวงหมายความว่าเช่นไรหลงกวงเย่กล่าวถามตะลึง เฮ้อได้ที่ผนึกเจ้าอยู่ข้ารู้ตั้งแอเตเจ้ามาแล้วหวงหลงกล่าวอย่างไม่เยแสกับใบหน้าที่หล่อเหลานั้น ท่านพี่หวงหลงกล่าวอย่างไม่อยากเชื่อโอ้ที่ผนึกเจ้าแว้นะมันแค่ของเด็กเล่นข้าว่าอีกสักพักจะช่วยเจ้ากับภรรยาแต่เมื่อเจ้าพูดมาข้าในฐานะพี่ใหญ่จะช่วยเจ้าสักเล็กน้อยก็ได้หวงหลงกล่าวอย่างสบายสบายจิบชาไปด้วยอารมณ์เฉยๆพี่ใหญ่ได้โปรดช่วยข้ากับสามีด้วยเจ้าค่ะหลงอี้เหยียนกล่าวอย่างนอบน้อม ท่านปู่ทวดช่วยท่านย่าถอวดด้วยนะเจ้าค่ะท่านย่าทวดไม่สบายอยู่ท่านย่าทวดน้ำตาไหลตลอดเลยเป็นชีเยกล่าวขึ้นด้วยความไร้เดียงสา ใช่ขอรับท่านปู่ทวดช่วยท่านย่าทวดกับท่านปู่ทวดด้วยขอรับไปเฉินกล่าวเขาเข้าใจว่าพวกเขาชื่อท่านย่าทวดกับท่านปู่ทวดเท่านั้นโฮโฮโฮได้สิหลานของข้าขอทั้งทีหวงหลงกล่าวพร้อมกับลูบหัวพวกเขาทั้งสองด้วยรอยยิ้ม ทุกๆคนมองพวกเขาอย่างมีความสูขอข้ารักท่านปู่ทวดที่สุดเลยยอยอทั้งสองกล่าวพร้อมกันเข้ากอดหวงหลงทันทีเอาละละปู่ขอตัวทำธุระก่อนนะว่าแล้วเขาก็ลุกขึ้นเดินมาหาทั้งสี่คนคือหลงกวงเย่หลงอี้เหยียนหลงเย่เชียนอหลงเชียงเชียวทั้งสี่น้างออยู่มองอย่าไม่วางตาพอเดินมาถึงหวงกวงเย่ก็สอบัดมือไปหนึ่งครั้งเสียง แพล้องององอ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 ดังขึ้นสี่คอน้างอในจิตใจพวกเขาทั้งสี่พลังปราณราชันชั้นสูงกระจายออกมาจากหลงเย่เชียนอและหลงเชียงเชียวพลังพร้อมที่จะบรรลุชั้นปราณเซียนแต่ของหลงกวงเย่กับหลงอี้เหยียน พวกเขาพร้อมจะบรรลุขั้นจักรพรรดิเซียนเต็มทีแล้วเอาละเรียบร้อยพวกเจ้าเป็นอิสระแล้วหวงหลงกล่าวเบาๆขอบคุณท่านพี่ขอบคุณท่านปู่ทั้งสี่กล่าวขอบคุณต่างกันไปแต่ก็ด้วยความจริงใจ เอาละท่านปู่ท่านย่าและท่านพ่อท่านแม่ข้าจะให้โอสถระดับสูงแวให้บ่มเพาะนะขอรับ เย่เทียนกล่าวออกมา ท่านย่ากับท่านปู่และท่านพ่อกับท่านแม่ พวกข้าสองคนก็จะช่วยเจ้าค่ะ เชียวชูรันกล่าวออกมา ใช่เจ้าค่ะท่านย่าและท่านพ่อกับท่านแม่พวกข้าจะช่วยเหลือเอง ชางหลิงกล่าวเสริมอีกคน ขอบใจจ้ะลูก หลงเชียงเชียวกล่าวและเดินไปกอดลูกสะใภ้นาง ลำบากพวกเจ้าแล้วลูกพ่อ หลงเย่เทียนอกล่าวพลางพยักหน้าเบาๆ เอาละท่านปู่ท่านย่าและท่านแม่ขอรับ ข้าคงขอตัวก่อนขอให้ท่านฝึกฝนในนี้ไปก่อนนะขอรับ เย่เทียนกล่าว ระวังตัวด้วยนะเทียนเอ๋อ หลงเชียงเชียวกล่าวพร้อมเดินมากอดทั้งสองคน คือมู่ไปกับเย่เทียน ขอรับท่านแม่ ทั้งสองกล่าวพร้อมกัน ดูแลน้องด้วยนะเทียนเอ๋อและไปเอ๋ออย่าดื้อกับพี่ละ เชียงชีกล่าวกับทั้งสอง ขอรับท่านแม่ ไปเฉินกล่าว พี่ใหญ่ แล้วข้าล่ะ เมยออิงกล่าวออกมา อยู่กับน้องไปก่อน ทั้งสองกล่าวพร้อมกันก่อนมองตากันแล้วหัวเราะ พี่ใหญ่ใหญ่ท่านพี่พี่พี่ท่านแม่ท่านพ่อช่วยข้าด้วย เมยออิงกล่าวอย่างน้อยใจก้มหน้า ต่อไปนอนี้ถ้าเจ้าไม่ถึงปราณเซียนราชันขั้นสูงสุดห้ามออกไปหายนอเข้าใจไหม เป็นซูเฉินกล่าวขึ้นทำให้สองผัวเมียตกใจ กับเมยออิงที่อายุแค่นี้ก็มาไกลขนาดนี้แล้ว เจ้าค่ะท่านพ่อแต่ เมยออิงกล่าวแต่ไม่ยอมแพ้ ห้ามมีแต่ เข้าใจไหมอิงเอ๋อ ไปหูกล่าวขึ้นเบาๆ เจ้าค่ะท่านพ่อ เมยออิงกล่าวก้มหน้าอย่างสำนึกผิด หลังจากเย่เทียนออกมา ก็เป็นตอนเช้าอีกวันวันนี้เขาตั้งใจจะไปที่จวนเจ้าเมือง เพื่อคืนสัญญากับเจ้าเมืองแต่พอออกมากับเฟิงเหยาชิงก็พบกับศิษย์สำนักอัคคีโชตือเช่วง ที่กำลังก่อเรื่องพอดี เจ้าว่าไงนะเจ้ากล้าคิดเงินกับพวกข้าหรือ พวกมันกล่าวกับเสี่ยวเอ้อของโรงเตี้ยมอ หามีได้ขอรับข้าไม่มีปัญญาจ่ายแทนท่านหรอกขอรับมันมากไป ชายต้อนรับกล่าวด้วยความกลัว ได้ไม่ได้ก็ต้องได้เข้าใจไหม ศิษย์สำนักอัคคีโชติช่วงกล่าว คุณชายเดือนนี้ข้าหมดตัวแล้วนะลูกเมียข้าจะกินอะไร มันกล่าวออกมาอ้อนวอน เย่เทียนเห็นเช่นนั้นก็เข้ามากระซิบกับมู่ไปทันที แล้วมู่ไปก็จากไปไม่นานก็มีชายที่หน้าตาเหมือนในรูปเดินออกมา แล้วกล่าวว่า สำนักอัคคีโชติช่วงนี้ช่างเลวได้ใจจริง ไม่น่าเชื่อว่าจะสั่งสอนศิษย์ได้เลวระยำขนาดนี้ ชายคนนั้นกล่าวและเดินเข้าหามัน เจ้า ข้าเจอแล้วเป็นมันทุกคนช่วยกันจับมันเร็ว ศิษย์ชายนายนั้นกล่าวด้วยความดีใจ และทุกคนก็พากันล้อมชายคนนั้นแว้ ยอมให้จับซะดีๆเจ้าสวะ มันกล่าวพลางชี้หน้า ข้ามีปัญญาละนะแต่ข้าจะอยู่ที่เมืองนี้อีกหนึ่งอาทิตย์ ข้าก็จะไปแล้ว ชายคนนั้นกล่าว แต่ไม่รู้ว่าพวกเจ้ามีปัญญาจับข้าได้หรือไม่ ชายคนนั้นกล่าวต่อ ได้ข้าจะจับเจ้าเดียวนี้เอง มันกล่าวและเข้าหาเย่เทียนทันที เสียงต่อสู้ดังขึ้นไปสักพัก ก็หยุดลงในสภาพที่พวกมันไม่สามารถทำอะไรได้ อ้อ ข้าจะบอกว่าพวกเจ้ามีโอกาสแค่หนึ่งอาทิตย์นะเพราะหลังจากนั้นข้าจะไปจากเมืองนี้ มันน่าเบื่อ เมือง บทที่152 จอมโจร หลังจากจัดการกับศิษย์สำนักอัคคีโชติช่วงแล้ว มู่ไปก็เดินจากไปแล้วกลับมาในรูปลักษณ์เดิมอีกครั้ง แล้วเดินมาหาเยเทียนกับเฟิงเหยาชิงที่ยืนรออยู่จากกนั้นคนทั้งหมดก็พากันจากไป ไม่นานก็มาถึงจวนเจ้าเมืองที่เคยมารักษาบุตรชายเจ้าเมือง ภายในนะแน่ยังวุ่นวายเล็กน้อยเนื่องจากคุณชายของพวกมันตื่นแล้ว และต้องการอาหารทำให้ทุกคนวุ่นวายมาก เย่เทียนกับเฟิงเหยาหลิงเข้ามาในจวนเจ้าเมืองเพื่อพบกับท่านเจ้าเมือง โอ้ คุณชายต้องขออภัยที่ให้รอขอรับ ท่านเจ้าเมืองกล่าวพลางเดินเข้ามาในห้อง คารวะท่านเจ้าเมืองเฟิงเทียนหยวนขอรับ ทั้งสองกล่าวคารวะท่านเจ้าเมือง อย่าเกรงใจคนกันเองตามสบายเลยคุณชาย ท่านเจ้าเมืองกล่าว ขอรับ เย่เทียนกล่าว เอาละท่านมีเรื่องอันใดหรือคุณชาย ท่านเจ้าเมืองกล่าว คือข้ามายกเลิกสัญญาบางเรื่องกับท่านขอรับ เย่เทียนกล่าว บางเรื่องเรื่องอะไรหรือคุณชาย ท่านเจ้าเมืองกล่าวถามงง เรื่องให้บุตรสาวของท่านมารับใช้ข้า คือข้าอยากให้ท่านยกเลิกมันซะ เย่เทียนกล่าวออกมาตรงมาตรง อ้อ เรื่องนั้น ท่านเจ้าเมืองกล่าวไม่ทันจบเย่เทียนก็กล่าวต่อว่า ข้าเองก็มีภรรยาอยู่แล้วข้าไม่ต้องการให้บุตรสาวท่านมีมลทินกับเรื่องนี้ เย่เทียนกล่าว น่าสนใจสนใจคนมากมายต้องการกับเรื่องนี้มีแต่เขาที่ไม่ต้องการ ช่างเป็นคนที่น่าสนใจจริงๆ ท่านเจ้าเมืองคิดในใจและมองมาทางเย่เทียน เอาเช่นนี้ข้าจะเรียกเหยาชิงมากล่าวถามท่านจะว่าอย่างไร เพราะเขาเป็นคนเสนอขอโอ้นี้เอง ท่านเจ้าเมืองกล่าว เอาตามท่านเจ้าเมืองกล่าวแล้วกัน เย่เทียนกล่าว พวกเจ้าไปตามเหยาชิงมาที่นี่ที ท่านเจ้าเมืองกล่าว หลังจากนั้นไม่นานก็มีหญิงสาวเดินเข้ามาและทำความเคารพท่านเจ้าเมือง และเย่เทียนเสร็จแล้วนางจึงเอ่ยขึ้นว่า ท่านพ่อมีเรื่องอันใดหรือเจ้าค่ะ เหยาชิงกล่าวถาม คือเรื่องที่เจ้าจะไปรับใช้คุณชายนะ ท่านเจ้าเมืองกล่าว คุณชายรังเกริยะจอข้าหรือเจ้าค่ะ เหยาชิงกล่าวก้มหน้าลงอย่างเสียใจถ้าเป็นคนอื่น นางอาจดีใจแต่นี่นางแอบพอใจเย่เทียนตั้งแต่แรกพบ คือข้ามิได้รังเกริยะจอแต่ข้ามีภรรยาแล้วข้ากลัวว่าท่านจะเสียหาย เย่เทียนกล่าวขึ้น ถ้าคุณชายไม่รังเกริยะจอทำไมไม่ให้ข้ามารับใช้เจ้าค่ะ เหยาชิงกล่าว คือข้ามีเฮอ เอาเถอะเดี๋ยวข้าถามภรรยาข้าก่อนแล้วค่อยมารับเจ้า เย่เทียนกล่าว เขาจะไม่รู้ได้อย่างไรในความหมายของนาง เพื่อตัดปัญหาเลยใช้วิธีนี้ก่อน แต่ท่านสัญญาก่อนนะว่าจะมารับข้า เหยาชิงงกโลวอวอ เอาละละข้าสัญญาหลังจากจัดการปัญหานี้แล้ว เย่เทียนกล่าว เจ้าค่ะข้าจะรอเหยาชิงกล่าว หลังจากออกมาจากจวนเจ้าเมืองเย่เทียนกับมู่ไป ก็เข้าสู่ชุมชนเมืองอีกครั้งและครั้งนี้เขาต้องการไปที่สำนักอัคคีโชติช่วง ดังนั้นทั้งสองจึงออกเดินทางทันทีโดยมุ่งหน้าไปทางสำนักอัคคีโชติช่วงทันที ภายในสำนัก เหล่าอาวุโสสำนักที่อยู่ตอนนี้ได้แสดงสีหน้ายินดีที่มีศิษย์มารายงานเรื่องชายที่เขาประกาศหา ว่าตอนนี้อยู่ในเมืองเฟิงเทียน และข่าวสำคัญคือเขาอาจเป็นคนที่ฆ่าอาวูสามอฟงหอวินอี้ ดังนั้นท่านเจ้าสำนักจึงสั่งเหล่าศิษย์ออกค้นหาให้ทั่วทั้งเมือง ทางเย่เทียนเดินทางมาไกลไล่ถึงสำนักก็เจอกับศิษย์ชายสองคนที่มีระดับพลังพอใช้ เย่เทียนจึงโจมตีจนมันสลบและเอาชุดที่มันใส่มาทั้งสองคน จากนั้นก็หายไป ภายในสำนักตอนนี้ค่อนข้างเงียบเพราะศิษย์หลักศิษย์สายในส่วนมากออกไปค้นหาเย่เทียนที่เมืองเฟิงเทียน เย่เทียนที่ลบตัวตนและกลิ่นอายหมดแล้ว ก็ลอยอยู่บนอากาศใช้เนตรมังกรมองเข้าไปในสำนัก เพื่อหาคลังสมบติของสำนักจนพบ เย่เทียนใส่ชุดสำนักคนละชุดกับมู่ไป ก่อนพากันลงมาและเดินเข้าไปในสำนักอย่างง่ายดาย เขาสองคนเดินคุยกันไปจนเข้าในส่วนลึกของสำนัก เพราะตอนนี้ค่อนข้างงอเงียบ เนื่องจากศิษย์ออกไปกันเกือบหมด เย่เทียนเดินมาจนถึงที่เก็บสมบัติของนิกาย ก็เจอศิษย์รักษาการสองคนยืนอยู่ เย่เทียนพยักหน้าให้มู่ไปแล้วกล่าวเบาๆว่า แค่สลบก็พอ ขอรับ ทั้งสองหายไปทันทีโดยใช้ออกท่าย่างมังกรลมมาปรากฏอีกทีหลังศิษย์รักษาการ ตับตับศิษย์รักษาการสองคนสลบทันทีเย่เทียนก็เข้าไปข้างในให้ม่อหลงยืนอยู่หน้าประตู ภายในคลังสมบัติมีสมบัติมากมายไม่ว่าจะเป็นเหรียญเงินเหรียญทองสมุนไพร อาวุธทักษะวิชาและที่น่ายินดีที่สุดคือเพลิงสามอย่างอยู่ด้วยมันลอยวนรอบๆกันอยู่ เจ้าหนูเก็บเพลิงทั้งสามนี้แวะซะมันมีประโยชน์ต่อเจ้าและภรรยาเจ้าและคนของเจ้า ขอรับแล้วจะเก็บยังไงขอรับ ใช้พลังปราณเพลิงนิรันดร์ของเจ้า คุมมันแวะแล้วก็นอแวะในแหวนมิติซะ ขอรับ เย่เทียนทำทันทีโดยใช้พลังเพลิงนิรันดร์คุมไฟทั้งสามชนิดแวะแล้วเก็บแวะในแหวนมิติ อีกวงทันทีจากนั้นเย่เทียนก็ดูดสมบัติทั้งหมดเข้าแหวนโลกสวรรค์ทันทีและสื่อสารจิต ให้หลงอู่นำไปเก็บที่ปราวาสให้ด้วยเมื่อทุกอย่างเสร็จแล้วเย่เทียนก็ออกมาหามู่ไป ก่อนจะพากันหายไปกับอากาศ บทที่ 153 สร้างไมตรี หลังจากที่ทั้งสองออกมาข้างนอกและหายไปแล้วไม่นานศิษยามสองคนก็ฟื้นตื่นขึ้นมาแต่พบว่าที่ประตูคอลงสมบัตินั้นเปิดอ้าอยู่ พวกมันเลยเข้ามาดูก็พบว่า ฉิบหายแล้ว มันกล่าวตกใจทันทีที่พบกับความว่างเปล่าในห้องสมบัติ รีบไปรายงานท่านเจ้าสำนักเร็วเข้า อีกคนกล่าวและพุ่งทะยานออกไปทันที ภายในตำหนัก ท่านเจ้าสำนักยังน้างออยู่บนที่น้างอ คอยฟังรายงานของศิษย์ที่ออกไปค้นหาเย่เทียนด้วยสีหน้าตรึงเคลียศแม้จะพ้นผ่านมาหลายชั่วยามแล้วก็ตามแต่ไม่มีข่าวว่าพบเลย ท่านเจ้าสำนักแย่แล้วขอรับ ศิษย์ยามเฝ้าปรตูคลังกล่าว มีอะไรหรือ เจ้าสำนักกล่าวข้าคลังเราถูกปล้นขอรับ มันกล่าวช้าๆชัดๆรายงาน อะไรนะ เจ้าสำนักตกใจทันที ไปตามอาวุโสที่เหลือไปคลังเดียวนี้ ว่าแล้วท่านเจ้าสำนักก็ทะยานออกไปทันที นอเนน คลังสมบัติ ตอนนี้ท่านเจ้าสำนักไปถึงคลังสมบัติก็พบเพียงห้องที่ว่างเปล่าไม่เหลืออะไรไว้ให้เลย และไม่นานอาวุโสก็มาและต้องตกใจกับสิ่งที่เห็น นั่นคือข้อความตักเตือนที่เขียนไว้บนผนังห้องว่า นี่แค่เตือน ข้าบอกแล้วอย่ายุ่งกับข้าแต่พวกเจ้าและเหล่าศิษย์ ล้ำเส้นเกินไปถ้าข้าคิดสังหารพวกเจ้าแค่สำนักเล็กๆไม่พอมือข้า จงสำนึกซะอย่ามายุ่งกับข้าจำแว้ข้าคือ จอมโจรทมิฬ หลังอ่านข้อความอาวุโสใหญ่ถึงกับหนาวสั่นไปทั้งตัว คงเป็นไปไม่ได้ที่คนตัวเล็กๆจะคิด หาญกล้าเช่นนี้ต้องเป็นคนตัวใหญ่มากพอที่จะไม่ให้ใครแตะต้องได้ ผู้อาวุโสใหญ่มองมาทางเจ้าสำนักที่มองข้อความอยู่ด้วยดวงตาสีแดงทรัพย์สินเงินทอง เขาไม่เสียดายที่เสียดายคือเพลิงเทวะที่ถูกแย่งชิงไป โดยใครไม่รู้ ท่านเจ้าสำนักเราจะทำเช่นไรต่อไป อาวุโสใหญ่กล่าว ตอนนี้ข้ายังไม่รู้แต่ให้ลองค้นหาและสืบหาตัวตนนี้ให้ได้ เจ้าสำนักกล่าว ขอรับและเบื้องหลังของข้อความนี้ท่านคิดว่ายิ่งใหญ่แค่ไหนอ อาวุโสกล่าว ข้าไม่รู้แต่เราต้องสีบอหาตัวให้ได้ เจ้าสำนักกล่าว ขอรับ เย่เทียนและมู่ไปกลับเข้ามาในเมืองอีกครั้งและมาในรูปโฉมปกติ พวกเขาผ่านเข้าเมืองมาอย่างสบายๆและมาที่เหลาอาหารแห่งหนึ่งมีชื่อว่า ชิงเสียน ทั้งสองก็ไม่ได้สนใจอะไรก็พากันเข้าไปทันที ยินดีต้อนรับนายท่านกี่ที่ขอรับ ชายต้อนรับกล่าวทักทาย สองที่ และอาหาร5อย่าง เย่เทียนกล่าว โอ้งั้นเชิญมาทางนี้ขอรับ ชายต้อนรับกล่าวและนำทางมาที่ห้องหนึ่งที่สวยงาม เชิญขอรับและโปรดรอสักครู่ ชายต้อนรับกล่าวคล่องแคล่วแล้วก็ออกไป พี่ใหญ่จะเอาไงต่อมู่ไปกล่าวถามพลางรินชาให้ คงต้องหาสถานที่ทำบางอย่างก่อนเย่เทียนกล่าวสถานที่ทำอะไรมู่ไปกล่าวเดี๋ยวเจ้าก็รู้เองเย่เทียนกล่าวแต่ตอนนั้นเอง ก๊อกก๊อกก๊อกคุณชายมีคนมาขอพบเจ้าค่ะเสียงบริกรหญิงกล่าวนอกหางอ ใครหรือเย่เทียนกล่าวถามออกไปข้าเองก็มีทราบเขาบอกเคยเห็นคุณชายเจ้าค่ะหญิงสาวไก่ล่าวอ ขียอเขาเข้ามาเย่เทียนกล่าวด้วยความสงสัยแอดดอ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 ประตูเปิดออกก่อนหน้านั้น2 วันนะทวีปหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปไกลภายในห้องมีคน2-3คนนะงออยู่เป็นหญิงคนหนึ่งและชาย2คนชายอีกคนที่เข้าลักท่าทางเหมือนคนรับใช้ที่ซื่อสัตย์กำลังรายงานบางอย่างอยู่ ข่าวที่เจ้ากล่าวมาเป็นจริงแค่ไหนอชายคนนั้นถามจากที่ข้าเห็นมีความเป็นไปได้สูงมากขอรับคนที่เข้ามารายงานกล่าว ตอนนี้เขาอยู่ที่ใดชายคนนั้นถามต่ออยู่ทวีประดับสูงขอรับข้ามให้อีกคนเฝ้าติดตามและดูอยู่มันกล่าวรายงาน ดีมากว่าแต่เจ้าพบกี่คนคนเดียวหรือ2คนชายคนนั้นกล่าว ตอนที่ข้าพบเจอนั้นมี2คนขอรับและข้าแน่ใจว่าต้องใช่แน่ชายคนรายงานกล่าว เอาโล่เจ้าออกไปก่อนและจับตาดูให้ดีแล้วข้าจะติดต่อไปอีกทีชายคนนั้นกล่าว ขอรับนายท่านมันกล่าวแล้วออกไปทันทีท่านพี่จะเอายังไงเจ้าค่ะนางกล่าวออกมา คงต้องไปดูด้วยตาตัวเองชายคนนั้นกล่าวแล้วจะไปเมื่อไหร่เจ้าค่ะนางถามต่อทันทีคงเป็นวันนี้ส่วนเจ้ารอแค่ฟังข่าวอยู่ที่นี่ก่อนแล้วข้าจะส่งข่าวมาชายคนนั้นบอก เจ้าค่ะนางกล่าวข้าไปละชายคนนั้นกล่าวและเดินมากอดนางเบาๆ ปัจจุบันเสียงประตูที่เปิดออกก็มีชายคนหนึ่งหน้าตาหล่อเหลาเอาการเดินเข้ามาภายในห้องอย่างสง่าแต่งตัวด้วยชุดที่ดูดีและแพงเป็นอย่างมากถือพัดสวยงามยืนยิ้มอยู่ ก่อนกล่าวว่าข้าต้องขอโทษคุณชายทั้งสองด้วยที่มารบกวนในครั้งนี้ชายที่เข้ามากล่าวขอโทษ นี่เป็นไรขอรับหายนอไมยมกท่านก็มาแล้วเชิญท่านนางอเถิดเย่เทียนกล่าวเชิญแขกที่มาใหม่ ขอบคุณคุณชายชายคนนั้นกล่าวอ้อข้าลืมแนะนำตัวข้าชื่อหยางแซ่ชิงซื่อชิงหยางชายที่ชื่อชิงหยางกล่าว ข้าชื่อเย่เทียนส่วนนี่น้องชายข้ามู่ไปขอรับเย่เทียนกล่าวส่วนชายคนนั้นก็มองตามมือเย่เทียนที่ผายมือมาทางมู่ไปแล้วชายคนนั้นก็พยักหน้าช้าๆข้ามู่ไปคารวะท่านชิงหยางขอรับมู่ไปลุกขึ้นป้องหอไม้ดอข้อมหัวคารวะ เด็กดีจริงๆข้าชอบเอาละเข้าเรื่องเลยละกันที่ข้ามาก็เพื่อสานสัมพันธ์กับท่าน คุณชายเย่มันจะเป็นการดีที่เราจะเป็นมิตรสหายกันท่านว่าเช่นไรคุณชายชื่องอหยาง กล่าวออกมาพลางรับชาจากมู่ไปก็มีเสียเหายออันใดนี่แต่ท่านช่วยเรียกข้าว่าน้องชายก็ได้จากที่ข้าดูท่านน่าจะอายุมากแล้วเย่เทียนกล่าวหลังจากใช้เนตรมังกรส่องดูชิงหยางแล้วว่าไม่มีอันตราย ได้เช่นนั้นเจ้าเรียกข้าว่าพี่หยางก็แล้วกันนะชิงหยางกล่าว ขอรับท่านพี่หยางเย่เทียนกล่าวรับอ้อเจ้าก็ด้วยนะมู่ไปชิงหยางกล่าวแล้วหันไปที่มู่ไปยิ้มยิ้ม ขอรับท่านพี่มู่ไปกล่าวก๊อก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 อาหารมาแล้วขอรับคุณชายชายต้อนรับกล่าวนอกห้องเอาเข้ามาได้เย่เทียนกล่าวออกมาแล้วชายบริการก็เอาอาหารเข้ามาแล้วก็รีบออกไปทันทีจากนั้นการรับประทานอาหารของทั้งสามก็ผ่านพ้นไปด้วยความสูขอของทั้งสามแต่ครานี้ชิงหยางเป็นคนเลี้ยงพวกเขาเองจากนั้นก็กล่าวลากันหลังรับประทานอาหารเสร็จบทที่154ปรุงยาหลังจากกลับจากเหลาอาหารทั้งสองก็มาที่หอโอสถตามยัดหมายที่ให้แวะกับชายราหลัวทันที พออามาถึงทั้งสองก็ได้ไปพบกับอาวุโสหลัวเหอเหลียงทันที โอ้ยินด้อนอรับท่านเจ้าหออาวุโสหลัวกล่าวต้อนรับ คารวะท่านอาวุโสหลัวขอรับทั้งสองทำการคารวะอาวุโสหอไลวอ โอ้มีต้องถึงขั้นนี้หรอกขอรับเป็นข้าเองที่ต้องคารวะท่านเจ้าหอชายชรากล่าว มีต้องมากพิธีไปหรอกท่านอาวุโสตอนนี้สมุนไพรได้มาครบหรือไม่และข้าขอดูรายการก่อนจะได้หรือไม่ เย่เทียนกล่าวถามทันทีรายการสมุนไพรนั้นมีครบขอรับและนี่รายการโอสถที่หอโอสถต้องมีและที่กำลังทำการขายอยู่ขอรับชาชราหลัวกล่าวและยื่นรายการโอสถให้เย่เทียนท่านอาวุโสข้าจะเพิ่มเม็ดยาสำคัญเข้าไปในนี้1สูตรท่านพิจารณาราคาขายเอานะส่วนเม็ดยาสำหรับประมูลนั้นข้าจะทำขึ้นมา2ชุดชุดละ10เม็ดให้ทยอยลงประมูลเอา นะท่านอาวุโสเย่เทียนกล่าวขอรับท่านเจ้าหอชาชราหลัวกล่าวแต่ในขณะนั้นเองที่เย่เทียนและมู่ไปกำลังจอเข้าหลอมโอสถด้านนอกก็มีเหตุเกิดขึ้นก่อน ไปตามท่านเจ้าหออามาคุยกับข้าเสียดีๆเป็นชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่มาพร้อมกับลูกชายวางมาดใหญ่โต ท่านเจ้าหอคุยธุระอยู่ขอรับชายต้อนรับกล่าวไปตามมายุ่งแค่ไหนอก็ต้องมาก่อนนี่ท่านพ่อข้ามาเองนะหวงอี้ฟงกล่าวเสียงดัง ตอนนี้ยังไม่ได้ขอรับท่านเจ้าหอกำลังยุ่งอยู่แวะท่านว่างข้าจะเรียนให้ทราบชายต้อนรับกล่าวอย่างขอไปที พวกเจ้ารู้ไหมว่าท่านพ่อข้อเป็นใครหวงอี้ฟงกล่าวพลางชี้หน้าชายต้อนรับและก่อนที่ชายต้อนรับจะพูดก็มีดสียงขึ้นมาก่อนโอ้ท่านหวงซางหลงท่านมาทำอะไรที่นี่วันนี้ชาชราหลัวกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้ม ออกมาได้สักทีนะท่านทำอะไรท่านจะยกเลิกสัญญากับข้าไม่ได้นะและข้าขอเหตุผลหน่อยหวงซางหลงกล่าวถาม เหตุผลคือเราได้นักปรุงยามาใหม่และที่ยกเลิกสัญญากับท่านเพราะลูกชายท่านอมาวาง อำนาจที่นี่เกินไปมันไม่สมควรหวังว่าท่านจะเข้าใจชายชราหลัวกล่าว ได้มาใหม่มันจะระดับใดข้าระดับ5เชียวนะแล้วท่านจะเสียใจหวงซางหลงกล่าวอย่างเย่อหยิ่ง นี่เป็นไรท่านซางหลงระดับท่านอาจจะสูงแต่พฤติกรรมของลูกชายท่านไม่เหมาะสมและยังมาบังคับข่มเหงพนักงานที่นี่อีกดังนั้นข้าจึงยกเลิกสัญญากับท่านชาชรากล่าว เรื่องนั้นมันเรื่องของเด็กๆท่านเอามาใส่ใจทำไมหวังว่าท่านจะคิดใหม่นะหวงซางหลง กล่าวยิ้มยิ้มอ้อข้าคิดดีแล้วท่านซางหลงหวังว่าท่านจะเข้าใจชายชรากล่าวเบาๆได้ในเมื่อท่านมั่นใจเช่นนั้นข้าละอยากรู้นักว่ามันเป็นใครหวงซางหลงกล่าว แล้วท่านจะรู้เองเชิญท่านกลับไปก่อนเถิดชายชราหลัวกล่าวเชิญ ได้แล้วเราจะได้เห็นดีกันว่าแล้วสองพ่อลูกก็จากไปทันที จากนั้นเย่เทียนกับมู่ไปก็เข้าห้องหลอมโอสถแต่เป็นห้องส่วนตัวที่ชายชราเตรียมไว้ให้ ไปเจ้าไหวอไหมเย่เทียนถามทีนาทีที่เข้ามาในห้องสบายมากพี่ใหญ่ข้าฝึกกับท่านปู่ชิงฟง4 วัน 4 คืนก็ทำมาแล้วขอรับมู่ปงกล่าวอยกยิ้มเบาๆดีมากถือว่าพี่ขอให้ช่วยแล้วกันเพราะพวกเขาอาจเป็นกำลังสำคัญของเราในอนาคตเย่เทียนกล่าวขอรับพี่ใหญ่ท่านสบายใจได้มู่ไปกล่าวยิ้มยิ้ม เอาละมาลงมือเถอะบางที่เราอาจใช้เวลาถึง3 วันเลยนะและนี่คือรายการโอสถของเจ้าเย่เทียนยื่นใบรายการโอสถให้มู่ไปก็รับมาและพยักหน้าเบาๆจากนั้นพวกเขาก็ใช้เวลาถึง3 วัน 3 คืนในการหลอมโอสถขึ้นมาพวกเขาอยู่ในนั้นทั้ง3 วัน 3 คืนจนเก่าเวลาจะเลยผ่านไป ในระหว่างนั้นนะ ที่แห่งหนึ่ง มีชายหญิงสองคนคุยกันอยู่ในห้องที่สวยงามราวกับราชวังหญิงสาวนั้นสวยงามมาก รูปร่างสมส่วนกำลังคุยกับชายที่หล่อเหลามากด้วยน้ำเสียงที่ดูอิจฉาอยู่ในน้ำเสียงของนาง ฮ่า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 อึงเอ๋อตอนนี้ข้าได้เป็นสหายกับลูกแล้วนะ เจ้ารู้ไหม ชายคนนี้คือเสวียนหยาง นั่นเอง ไม่ต้องมาอวดอ้างเลยท่านพี่ ท่านก็รู้ว่าข้าคิดถึงเขาแค่ไหนอ เสวียนอิงเอ๋อกล่าวเบาๆ เจ้ารู้ไหมเขาโตขึ้นมากดวงตาช่างเหมือนเจ้ายิ่งนักหน้าตาหล่อเหลาเหมือนข้า เสวียนหยางกล่าวยิ้มยิ้ม ท่านก็ชมตัวเองเกินไปท่านพี่หรือกลัวสู้ลูกมิได้ นางกล่าวเบาๆแล้วยิ้มสวยงอวม ได้อยู่แล้วข้าไม่กลัวหรอก เสวียนหยางกล่าว แล้วเขาจำท่านได้หรือไม่ นางกล่าวถามอีก ไม่หรอกข้าปลอมตัวไปเขาจำไม่ได้หรอก เสวียนหยางกล่าว ข้าละอยากเจอหลงหลงยิ่งนักท่านพี่ข้าคิดถึงเขา เสวียนอิงเอ๋อกล่าวเบาๆ เอาแบบนี้สิเราไปทวีประดับสูงกันไปในฐานะเจ้าของเหลาอาหารชองชิงเสียน เป็นอย่างไรส่วนเรื่องทางนี้ให้ท่านพี่ดูแลเอา เสวียนหยางกล่าวมาตรงมาตรง ดีเจ้าค่ะงั้นก็ไปกัน เสวียนอิงเอ๋อกล่าว